สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเช้าวันจันทร์นะคะที่ 15 สิงหาคม 2565 นะคะ เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการทำงานเริ่มต้นด้วยความร่าเริงสดใสเบิกบานค่ะเพื่อนๆนะพระภาษาก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของมงคลชีวิตนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของอุเบกขาบารมีนะคะ ก็เป็นเรื่องของการปล่อยวางนะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็อาจจะเจอคนที่มาพูดไม่ดีใส่เรา หรือมาแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่ดีใส่เราอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อย่าไปถือสานะคะ ให้เรารู้จักตัวเองนะคะว่าเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนดีหรือเปล่า เป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนดีแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำในสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ไม่ต้องไปแบบกังวลเนาะที่กับคำนินทาของเขาหรือคำพูดของเขาหรือกิริยาท่าทางของเขา ก็ให้เราทำดีต่อไปค่ะเพื่อนๆเนาะเรายังไงนะคะก็บอกว่าเพชรแท้หรือยังไงก็คือไม่มีทางที่จะไปแปลไปเป็นอย่างอื่นได้นะคะเขาจะพูดให้เราขาวเป็นดำไปก็เป็นไปไม่ได้เราขาวเราก็จะขาวอยู่อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆนะให้เราเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่เราทำว่าเราทำดีแล้วทำถูกต้องแล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้องไปต่อในด้านดีๆของชีวิตค่ะเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้คนทำดีนะคะ พลังความดีสร้างโลกค่ะเพื่อนๆนะ ไปต่อในด้านดีๆกันค่ะ